สบายดีทักทายสบายดียำเส่าพี่น้องวันนี้พากินแก้วมาปล่อยป,าปาลาพี่น้องซื้อลูกปลามาสี่ทงสี่ทงทงละห้าสิบ,บาทสี่ทงสองร้อยแล้วก็เจาะแถมให้ยทงหนึ่งพอดีเป็นหาทงพี่น้องสรุปจากสี่ทงหรือหาทงพันปลาบานเฮาเขาเจาปล่อยกับซมีพวกปลาไนพี่น้องปลาไนปลา,าปากแล้วก็ปลาหนาังจันทรน้องแต่ว่า ไม่แล้วครัปล่อยนะบางบอกอ่ะเอ้ยบางสายพันธุ์กัที่เ้างสื่อมานะ่ะบอนที่ว่าเขาเจะเพาะพันธุนะ์มันนะมันจะถึกพันธุ์ใบใหญ่กับมุใหญ่เลยพี่น้องเพื่อหัวอาหารเพืออยังกักบบคคลชี้ใหญ่บ้างเลยเพื่อเพื่อมันชิ้ใหญ่แต่ว่านี้บนในใจคือกันจะลองปล่อยบ้างก่อนชิ้นหัวมันชิ้ใหญ่หรือใบใหญ่ น่าจะเป็นเป็นปลาไนพี่น้องปลาไนน้อยตายนําก็มีทงหาสิบบาทพี่น้องได้ได้ปลาสิบสิบตัวบางทงก็ได้สิบสองตัวแต่ว่าบางทงก็ตายนําได้หน่อยอะไรพี่น้อง,งได้น้อยเดียวหนึ่งตายนําตัวหนึง่งถ้าเท่าไปเอาอยู่บ่ออยงแต่ได้หลายตัวนี้แต่ว่านี้ขเขาจะซื้อมาขายต่อ ตัวนี้ตัวนี้ลมมันออกเบิดก็ยังยังบ่ตายคือเก่าอันนี้กะน่าสิเป็นเป็นปลาใน มีแต่ปลาเดียวกันเบิดพี่นอ้องปลาในานี่กะปลาในาหรือปลาจีนเ <c oughs> บิง่งเบิ่งบอกรีกปลาในคือเก่าพี่น้องมีแต่ปลาใน,าานปลาในไอ้อต่อย น,น,นอกจากว่ามันชิได้น้อยแล้วพี่น้องแบบเวลา้เขาปล่อยลงไปนี่นะเข้ามสมาณหูไดโนว่ะมันสีเลื้อหรอดอยู่จากโตนะเพราะว่าน้องนี่ก็นอกจากที่ว่าป้าใหญ่ที่ว่าเลือจะในน้องแล้วน้องกปลาคอไปหญ่ที่ว่ามันชิกินลกาาูกปลาเขาก็นยังมีเป็ดพี่น้องเป็ดมันลงไปลอยหาอยู่หากินอยู่ในน้องกัดสีเลื้อหรอดบาหลายแต <c oughs> ่กันาดสีเลือเกินเคร่งอยู่หรอกพี่น้อง นี hey, ่พี่้องบึงเบ่งความคื้หนาของห้องน้ำเขาน้องเป็นเล็กน้องเุืลผู้ที่ใช้ท่อมาไดสร้างกำลังสางเนาะน้องเหวใหญ่สรางเลยเนะสาทุกคนเดี๋ยวะดนกันเล้อกิงแก้วกินแก้วกินแก้ว กินแก้ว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  <c oughs> เอ้ยกินแก้วปิดตาแพงไอ่ะพี่น้องมือดีเข้าซื้อเครื่องมาเห็นท้องน้ำพี่น้องเลยซ้าพี่น้องไปเบิกนอกว่าราคาเครื่องอยู่ประเทศเล่าเท่าไรพี่น้องประเทศเล็กซังกะซีแล้วกาปูนเนาะปูนลรวอัซซีมั่งพี่น้องราการอมทั้งโทรสวมนะพี่น้องซิ้าพี่น้องไปเบิงเนาะแต่ว่าของเกือบว่าทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องก็นนำเข้า,ขาจากประเทศไต้เพิ่นแล้วเนาะ ประเทศกระเบื้องโดยเฉพาะกระเบื้องพี่น้องกระเบื้องปูขึ้นในกระน้ำขาจากไทยเนาะแต่ว่าเล็กอยู่ในประเทศก็มีอยู่ปูนกับผลิตในประเทศก็มีอยู่พี่น้องเดี๋ยวเมื่อนี่สีผ้าพี่น้องไปเบิงเนาะเอาเงินไปส่งเจ้าของเขาพี่น้องเพราะว่าเงินเท่ากับเมียนอยู่คันเท่าสิไปสื่อแด้ซ้ำแบบโเม้นเงินเท่าอย่นเป็นเงินเขาไปเดี๋ยวเ้าไปเบิงน้องพี่น้องเบิงราคาโทรสองกันทุกคนก่อนสิไปเบิงราคาแนวอื่นอันนี้ตัวนี้ข้องข้องเวียดบอกเรียกว่าฟองมาแต่ไทยคือกัน มาํากันเนาะตัวนี้ราคาอันละสามร้อยแปดสิบเนาะแต่ว่าตัวนี้ขอเสียคือแบบมันฉีขื้นขาบง่ายเนาะมันจะเป็นเท้าตัวนี้ราคาเดียวกันบิดเลยบ่อละพันอัลพันตัวนี้เก่าร่อยเออตัวสามประมาณเจ็ดร้อยผมมีบ่โอเคเอาตัวขา้านี่ก็ได้สีเท้าตัวเก่าร้อยนี่ก็โลกฟูผืนทุกคนตัวนี้ราคากล่องละร้อยหกสิบบาท มันสิเป็นปอันกะโลแบบกะโลแบบพื้นหยามหยาบมันสี่หหมืน่นต่างกับกะโลปลูพื้นเฮือนทั่วไปสิมีสองสามไล่เลยอันนี้ลายดอ,อกจำปาแล้วก,อก็อันนี้บ่วงของไล่ยังเนาะตัวนี้ก็สซีซีขาวลวดเลยตัวนี้เป็นเป็นบานประตูบังหย่อมทุกคนตัวนี้ราคาสามลอยหาซีบเนาะจะถึกสุดโตโตแพงสุดเลยสัตัว์เลบานประตูอยากเบิ่งว่ามันต่างกันอะเด็เก่าลอยบ่ ตัวน,นี้ราคาเก้าร้อยบาทเดี๋ยวไปเบิ่กตัวไหนี้ <c oughs> ตอนแรกว่าสายเราไปส่งแล้วเราเ่อร์น้ำมันแพงเราอะตัว,วตน,นี้ราคาเก้าร้อยนะตัวน,นี้ตัวน,นี้เป็นเป็นบานประตูประตูใหญ่บานประตูอันพองหยาบนี่ทุกคนมีแต่พวกเครื่องเครื่องเฮือนนั่นแหละเครื่องเฮ็ดเฮือน พวกกะโลพวกเครื่องต่างๆเนาะแต่ว่ากะโลที่เขาซื้อนี่กับเรียกว่ากล่องหนึ่งนะกล่องละร้อยหกสิบบาทได้เนาะร้อยหกสิบบาทเดี๋ยวไปเอาสังกะสีต่ออีกรถก็ไม่ได้ที่ตมบนได้แรงไปซื้อรถไปลรานงนี้นี่ทุกคนสังกะสีเนี่ยถ้าเป็นของไทยเนี่ยราคาสองร้อยเท่าไรจะบอก สองร้อยสิบหกบาทเนาะถ้าเป็นของเหล้าน่ะหนึ่งร้อยกับแปดบาทแต่ว่าอะไรเป็นเงินบาทคือเก่าแต่ว่าสั่งกระซีใสแพรดราพ <อ S 1> แพรดราสองร้อยถ้วนใส่สั่งกระซีใสอเ,เออมา,อาไปใส่มันใสเลยเลยเนาะเป็นยางเนาะสั่งกระซีใสอันนี้สั่งกระซีสั่งกระซีเหล้าทุกคนผลิตอยู่เหล้าเป็นอาบจ้ะ อ่อนๆเนาะแต่ว่าส่วนของไทยนี่มันจะแข็งเลยทุกคนนี่แทบสิโบติงเลยแต่ว่าเ้าเห็ดของหนามส่อๆก็เลยแบบว่าใส่แบบได้ก็ได้ <laughs> บ่ได้จริงจังปันใดเพราะว่าสังกัซีนี่ก็คือเชียงโยลายปีอยู่ตรกเนาะของเราก็ยังบ่เคยเห็นว่ามันสอดเทกเถื่อ <c oughs> แต่ว่ามันมัางบ่ได้ทุกคนถามว่าเ้าใส่ลแล้วเ้ามัางออกก็คือแบบมันมุ่นเลย <c oughs> บ่สามารถมัางหรือว่าเคลื่อนย้ายได้นี่ทุกคนอันนี้ราคาเล็กเนาะตัวนี้เล็ก เบอร์สี่คูณราคา3ามร้อยสบาทต่อ1เซนความยาว6เมตรทุกคนตัวนี้โมเมนต์ Moment, มารีวิวขายเครื่องแต่ว่าตัวนี้เล็กเล็ก3ามคูณหเล็กที่ว่าเห็ดลังคาทุกคนตัวนี้360บาทตัว1เซนเนาะตอนแรกว่าจเจ้าเล็กเห็ดโคลังคาแต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วทุกคนจเจ้าใหม่สเสเลื่อยใหม่เห็ดแทนเพราะว่าเล็กมันราคาแพงเนาะเส็จละสามรอยกว่าบาทแพงก็เลยแบบจเจ้าใหม่เห็ดแทน นี่แหละทุกคนแต่ว่าเล็กกับสังกะสีนี่อยู่ในประเทศเท่ากับผลิตยอยู่แล้วก็ท่อพีวีซีนี่ก็ผลิตยอยู่ในประเทศเท่าคือกันเจ้ากำลังก่อสังกะสีให้สังกะสีหกแผ่นเนาะแต่ว่ามีมีมสังกะสีที่ว่าเป็นสังกะสีเหลื่อมๆนี่สี่แผ่นแะไรก็สังกะสีใส่สองแผ่นเพราะว่าขนาดใส่สังกะสีใส่มันเสียดหายลังคาเฮามันบ่มืดจะไม่อยากเปิดไฟเนาะประหยัดไฟแะไรกัมัน นี่ทุกคนสื้อท่อนี่สองสองร้อยสี่สิบได้เนาะสองร้อ <laughs> ลืมไม่ไวอันนี้เป็น่อ่อโอเค่อนี่หอโอเคทุกคนโอเคเสร็จละสองรบาททัน่อร้อ่นะอกาเสื้อนเสียนเทไบท่อกาเสื้อเสียนบมมีขาย <laughs> ตัวสิบแปดได้ไหมเบอร์เทไรทอร์สิบแปดเอ้ยเสียนท <68. S 1> เทไรเซลล์หกสิบแปดบาทบ่บ่ตัวนี้นะ่ะทอร์สิบแปดนี่มันมีโอเคกับกาเสือเนาะ<ไ>ตัวกาเสือได้เทไรสิบแปดหกสิบบาทเ <60. S 1> นาะนี่ทุกคนรายจ่ายทางเบิดเมื่อนี้เบิดเงินไปอยู่สองพันก้าร้อยกับสิบสิบสองบาทมีโถส้วมเนาะทุกคน โต๊วสวมตัวนี้ก็เก้าร้อยบาทแล้วก็กระเบื้องกระเบื้องปูพื้นของนำ้ำแก๊สละแก๊สละร้อยหกสิบบาททุกคนมีทั้งเบิร์อยู่หกแก๊สแล้วก็สังกะสีเนาะสังกะสีนี่เป็นเป็นสังกะสีราคาถึกทุกคนเป็นสังกะสีลาวเฮาถึกแพนละร้อยแปดบาทแลวก็นี่ สักสงกะสีใส่โมเมนต์สักงกะสีเป็นแบบเป็นแผ่นยางอิสุทุกคนแผ่นยางจะใสตัวนี้ถือแผ่นละ200บาท200บาทถ้วนเลยล้วการนี่จุดท่ายก็คือท่อ PVC เอาไปใส่อยู่กลนห้องน้ำเนาะถืออยู่แผ่นละ230บาทแต่เท้าเสื่อแบบตัดแบบพอแต่ใส่ห้องน้ำมันจะถืออยู่2เ<อ>มตรต่อ160บาททุกคนเขาก็เลยเอาแบบเบิร์ดท่อนเลยเพราะว่าเขายังสี เจาะบอบาดานอยู่อยู่เพือนอ่ะนี่แหละทุกคนราคาเขาวข้า,ขากับประมาณนี้ตัวใดของใจบุกขใจตัวใดกับคอมเมนต์ทามไดทุกคนเมือ่อหนีมาละลายซับไวรุ่นโมแมนไวรุ่นสางโตพี่น้องไวรุ่นสางของนำ้ำ <c oughs> อ่ะเมื่อก่อนทุกคนแบบน,นี้ซื้อเครื่องจนโมแมนว่าซื้อเครื่องจนพอใจแล้วยังโมพอใจแต่ว่าซื้อเครื่องจนเบิดเงินแล้วไปยอเทียนแล้วทุกคนแบบน,นี้สวัสดีทุกค ตอนแรกว่าสี่สัง่งไงเขามาส่งหายแต่ว่าเขาว่ารถเขาบูมีนม้ำมันแน่น่ะท่อหนะคอยสื่อเอาเบิดเลยก็มีกับเตือนพวแหง้งน้ำ <c oughs> มันจะเตือนเลยน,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  <c oughs> นี่ลงมานะความจริงนะตอนแรกว่ะชื่ทอท่อแปดสิบอันนี้นนะเอาเสื้อถ่ายเอาทอ่อลอยนี่นะนแล้วก็เอาเบิดเลยเพราะว่ายังเชเอาไปใส่บนหัวจอสั่งกันดิคันซื้อน้อยพัด มันได้ราคาถึกสื้อไลายมันได้ราคาดีสังกษีลองก่อนเออคันยังหมัดจยนี่มัอหนักเลยอ่ะนี่แหละทุกคนสื่อบด้ลายแต่สื่อพ่อมาหยิบมาหย,ย่อยแต่ว่าปไ,ไปเบิ่งรายจ่ายแล้วกันนี่ทุกคนสาบแล้วไปแล้วยังเหลือแต่มุงลังคาครับเทพื้นแราคาปูกระเบื้อง <laughs> ไก่ความเป็นจริงเหรอทุกคนคันแบบ เครื่องมือ,อยังพร้อมเบิดเฮ้ยคันอุปกรณ์ยังพร้อมเบิดทุกคนกะคือสิได้มุงและกะได้ใส่มือ่อื่นนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเครียดเพิ่นสร้างผู้ใดเสียงค้างฮื่ยๆๆ่ยอยู่เทวดาฝ่าแทนหอ้องคระลึงกระลึงอยู่พี่น้องโอ้ยแบบจากสิว่าจังได๋พี่น้องแบบบ้านเฮานะั้นจักคือมันจากคือมันมีแนวใดแนวหนึ่งนี่ที่ว่าบังไว้เนาะแบบแบ,บ่ให้ฝนตกนะสังเกตเบิ่งพี่นอ้องฝนมาแต่ละเทือ่องนะพูนตกเกือบปู อยู่ตัวเมืองอยู่ปักซองพี่น้องก็เหลือมแหง้งต๊อยู่พุ่นนะเสียายนะแล้วว่าแต่ว่าบ้านเท่านะบอต๊พี่น้องสังเกตเบิ่งนะมองว่ายืนอยู่นะมองว่ายืนอยู่นะยังขี้ท้ายยังเป็นอันเอ้ก้อนขี้ท้ายยังเป็นอันยังเป็นพุ่นอยู่พี่น้องยังเป็นพุ่นพงอยู่กระพดว่าคนต๊กบะทั่วผ้าพี่น้องถ้าพุ่นนะฝ่าเหลือมมา,มากๆต๊แห้งนะพุ่นน,นะ มันอ้อมไปอ่อนม,มาอยู่ทางหลังเขานี่ก็ตกคือกันพี่น้องแถวอันเหมืนอนห้อยปังแถวอันนี้ตกแต่ว่าบ้านเฮามันบโตกจะมันเป็นน้ำยังสิเอทียังกับบอดดาพี่น้องเปิดโทรศัพท์ก็ย่ยานถ่ายได้แต่ คลิปเลยคลิปกอจ็คสีห่หายพี่น้องเอ้ยจ็คสี่เอาร้องหายพี่น้องเบิร์นธันหรือบอ่เนาะเพราะว่าฝาห้องฝนตกคือบ้านเฮาเนี่ยมันตกจังซี่หนะถ้าฝามันลงนาะพี่น้องมันเข้าสายไฟฟ้าแล้วมันสิเข้ามาเฮือนเนาะถ้าสมมุติว่าเฮาเปิดเครื่องสายไฟฟ้าอยู่นับแต่ดอกไฟนับแต่ยังกะยาพี่น้องแบบมันสิช็อตเลยมันสิแบบสิตายเบิดเลยเฮาก็เลยแบบบ่ได้เปิดหยังตอนนี้กงตอนแรกว่าสิตัดคลิปเนาะว่าสิตัดคลิปแต่ว่ามันเปิดบ่ได้ยากพี่น้อง กันดีก็แก่เขาอะพี่น้องเมื่อนี้เบิดมือบดเห็ดอย่างพี่น้องไปกินแกงเห็ดปอกอยู่เพื่อนอันอยู่เพื่อนอีพออีแม่เนาะใหญ่อันกับซาแปะเอามาจ้กชิเพิ่นห้าได้หรือชิเพิ่นซื้อจกคือแบบตัวฮาวะซื้อเอาเพราะว่าเห็นเต็มกระต่ายอยู่ตอนเสารเดียวรอหลุนเมื่อคลิปไก่ทุกคนว่าเพิ่นหาเองบ่หรือพันซื้อเอาเมื่อนี้นะแป้งคอมให้เอื้อยพี่น้องแป้งเบิดมือตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนเที่ยงพี่น้อง จนหอดสี่โมงสามโมงสีง่โมงเละบ่หอดสี่โมงขาดดอกบ่ได้พี่น้องแบบว่าคอมตัวถือว่าอยู่ในเฮือนน่ะแบบบ่ค่อยได้ใส่ดอกเอ้ยตัดคลิปจะแล้วก็ตัดในโทรศัพท์เนาะแต่ว่าโดนๆเถื่อตัดในคอมเพราะว่ามันก๊อปจากโกโปรมีมปัญหาเขาโทรศัพท์บ่ได้เพิ่นจะตัดในคอมเนาะแต่ว่าเฮาเมื่อวังดองเซมีนเฮาลองตัดคลิปเสองสามคลิปนี่แหละตายพี่น้องปรากฏว่าคอมตายเปลี่ยนบัดทุกอย่างเนาะแต่ว่าแปลงบ่ได้เฮาก็แบบ คอข้าวเาเป็นคนประกอบเองทุกคนซื้อแต่ละชิ้นแต่ละอย่างมาประกอบเองก็คิดว่าสิแปลงได้แต่ว่าพอแปลงไปแปลงมามันก็แปลงบ่ได้ตามเ้าสังเกตเบิ่งหนาจะเป็นน้ำเมนเมนบอร์ดบอร์ดหนาสิตายแล้วไม่ไม่ไหนทุกคนซื้อแต่ตอนนั้นเอื้อยมาตรงเทปใหม่ๆตอนเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ๆนะตอนนั้นแหละตายแล้วโพดว่าตายไวอีหลีน่าสิเป็นเมนบอร์ดมันตายลูกหนี่ยกระเด็นอาแหละเออเอื้อยๆไ่ได้มีเอื้อยเด้อนั่นแหละ เป็นอะไรดีใจอยู่เลยครับได้ของนําใหม่ดีใจขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่ว่าเบิ่งแม่นก็คือแบบสิ่งที่ว่าเฮาสร้างแต่ละอย่างนี่ก็คือแบบเป็นเงินทุกกีบทุกบาททุกสตางค์พี่น้องทุกๆลายลายเนาะกีบทุกบาททุกดอลลาร์ทุกๆสตางค์ก็คือได้มาจากพี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะที่ว่าเบิ่ง YouTube เฮาแล้วก็เบิ่งโฆษณาซอยเบิ่งโฆษณาให้เฮาพี่น้องแต่ก็ คุณได้ที่ว่าบอยากเบิ่งโฆษณาหรือว่าอันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องแบบข้อได้เบิ่งคลิปในย u b e เฮาฮาก็ดีใจแล้วพี่น้องขอบใจด้วบาง <ใจ S 1> ทื่อโฆษณายาวก,ก,ก็กดขำเลยก,ก็ได้พี่น้องบ่เป็นยังพราะว่าเข้ากับแบบผ้ซึกเกรงใจนะแบบแเฮาใ่โฆษณาายบางทีก,ก็พี่น้องอยากเบิ่งคลิปตอนในรอถ่าโฆษณาถน,นั้นนี่หน้าที่ <erosion> เป็นยังพี่น้องกดขำก,ก็ได้ออแต่ว่าคนแนยจะกดขามโฆษณาน่ะกดได้พี่น้องแต่ว่าอย่ากดขามส่องเฮาก็พอ ออแต่จะกดขามสองห้องก็พอจะบาดีเรอดูลูกยิมๆยมๆยิ่มแน่ยิ่มแน่ลูกยิแน่ยิมๆิมๆยมๆยิมๆยิ่มๆยิมๆมๆิ้นี่พี่น้องรีวิวผ้าขาวแรงพี่น้องปิ่งไก่อาหารดีได้พี่น้องืันนี้ปิ่งไก่เมื่อวานนี้แจงเห็ดเพิ่งมืนนีปิ่งไก่ อันนี้แกงขี้เล็กพี่น้องแกงขี้เล็กใส่กระดูกแ <c oughs> ม่กินแกว้วคือสิมากร่ได้ทุกคนกินเขาหนังไกดทิพเขายับมายับมา <c oughs> นี่ทุกคนมีตู้เย็นมีตู้เย็นแล้วแต่ว่าเป็นตู้เย็นเก่าอยู่นะเฮือนเนาะแปงเบิดหนึ่งพันบาทพี่น้องว่าดูแปงมาแล้วใส่ไดเอิงท่าไหแปงมาแล้วใส่ได้มือหนึ่งบ่หอดจับ <c oughs> เปิดตู้เย็นนะเปิดหกโมงแรงพี่น้องหอด จักรมงชิเป็ดมงเนาะฮอดชิเป็ดมงพี่น้อง,งายามมือเส้าตายเบิดหนึ่งพันบาทเอาไปซื้อใหม่นะั้นข้าวแมนว่าซื้อมื่อหนึ่งเลยพี่น้องหน่วยละสี่พันกว่าบาทเนาะแต่ว่าข้าแป้งไปแล้วพันบาทพี่น้องคันข้าแป้งอีก 1, บาทหนึ่นงมันกะเป็นสองพันเป็นสองพันเครื่งหนึ่งแล้วพันหนึ่งอืมเครื่งหนึ่งแล้วพี่น้องแล้วเาก็บิตัดสินใจโบแปงเนาะเพราะว่าเอาแบบชิตาชินใจโบแปงดีกว่าพี่น้องแบบเ่าเสียบป๊กเขามันก็ทำงานยังปกติทุกอย่างแต่ว่า มันเบาเย็นเบิดไฟจืดๆแล้วก่อนกับโบก้ามันเบาเย็นโบกามอยู่แล้วมันบาเย็นเนาะแต่ว่าคอมมันทํางานปกติพี่น้องครับคอมมันยังห่อนอยู่พี่น้องมาได้กินข่าวแรงนํากันนี่แม่กินแก้วนะให้เฮ็ดเมนูงยังไงสุดยอดพี่น้องแบบว่าเห็ดไหวท่านใจนี่แหละพี่น้องเข้าจังหวะขนาดว่ามีเมียผู้เดียวยังเห็ดกินเก่งจันนี้พี่น้องขั้นเฮามีอีกผู้หนึ่งเป็นสองคนเห็ดกินเก่งสําเลน่นบ บ่อยหรอพี่น้องบ่บเอเาาอาดอกพี่น้องเมียน้อยหอยเมียปลายพี่น้องคัดเอาเมียน้อยมันลำบากพี่น้องเพาะตอนนี้ป้อนเขาอีกเพราะว่ามีเมียพูดียวอในกะแพ่งสิตายแล้วพี่น้องทรมวลระลุรังอ๋าพี่น้องกินซอแรงน้ำกันเรากินแก้วเนาะกินแก้วก็เริ่มมโอ,อยู่แล้วเพราะว่าคำแล้วเป็นโอ,อยู่นี่แหละเปลี่ยนกันกินเปลี่ยนกันเอาผ <c oughs> ู้ใดเอารำรางกับซีแนมึงผู้หนึ่งกิน พ mm, mm ี่หมจาคนทำมาอยู่ยืนอ่ะไม่แตเยืนเนาะแม่ลำพนหอมเนาะอืมมันหอมน้ำหน้ากันห้าเคยได้ยินพี่น้อะ เชียแม่ตระโอดห้องแม่ตระโอดแม่จกกักระจันใหญ่ปกติอ่ะย้ำเขาดำหน้าพื้นมันหอนอันนี้กินดูเนีย่ยมันจะอหองโอ้โอดอ,อย่างเงี้ยเนี่ยมาเด้พี่น้องกินข้าว น่าบุญเลยนะบุญนีมันหอมหนวะนมันจะจดมีแต่จีไว่าจีกว่าจริงเขาจี๊ให้เจกินดยขอบใจจิ้กะกินห่หอกินจับอ่ับอืมว่าพี่นนองเป็นยังเป็นจังแสบนะแบบผู้สาวอยู่บูญบางไฟฝาไห้ อะไรกินสักกเบือิมาลูกอ่ะชิมมังชิมมงงพุซ่าตัวอันเอากีต้มท่าเฉยอีพอะมาจะออกลูกชิน้ซาตัวท่ากีต้มเฉยอีพอนะเอาเอาให้อีพอมาฝากลูกเอ้าเรียนื้องเร็ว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 เามันอยากเรียนเลยกินไก่กินเขากินดีเลยอือันช่มันอยาก เป็นพี่น้องเอฟซีคอมเมนต์มาว่าเขาชื่อเล็กหน่อเป็นคลองมิกา,ากบแตุบามาต่างห้องงานผลิตอยู่ไทยออ <laughs> นอนประนุกต์น,นอนป่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสะฝากไวส้สนี้ก่อนพี่น้องอบดได้ไปทางไหนเราพี่น้องวนเวียนอยู่น้ำเฮือนเนาะคันเห็นเฮือน,น,นบนบแล้วดเดี๋ยววันนนี้ไปกะประมาณมือหนึ่งชองหมื่นที่ชื่อล้วพี่น้องยังแต่เลื่อยไม้เนาะเลื่อยไม้มาเห็นรังคามันก็แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ปีดไว้ซัมนี่พี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่บาเข้ามาเบ่งคลิปเฮ้าแลกอะให้กำลังใจเฮ้ากับครอบครัวมาตลอดพี่น้องสำหรับคลิปนี้พิงแก้วสิ่อกล่าคำว่าขอบใจเด้อบ๊ายบาย <laughs>